สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับครูเกียรติวันนี้อีกครั้งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันคือเรื่อง numbers numbers คือตัวเลขนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่าน ฝึกออกเสียง ฝึกนับตัวเลข หนึ่งถึงสิบ กันนะคะ ก่อนอื่นเลยครูมีเพลงนะคะ ให้นักเรียนไปฟังเนาะ เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ เพลงสนุกๆเนาะ อ่า ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยค่ะ Let's go
One, two, three.
One, two, three.
Four, five, six.
Four, five, six.
Seven.
Seven.
Eight.
Eight.
Nine and ten.
Nine and ten.
Do you know how to count?
Yes, I know. How to count?
Do you know
Do you know
how to count?
how to count? Yes, I know. Yes, I know. How to count. How to count.
One, two, three.
One, two, three.
Four, five, six.
Four, five, six.
Seven.
Seven.
Eight.
Eight.
Nine and ten.
Nine and ten. One, two, three. One, two, three. Four, five, six. Four, five, six. Seven. Seven. Eight. Eight. Nine and ten. Nine and ten.
หลังจากที่เรานะคะฟังเพลงไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกออกเสียงตัวเลขกันนะคะ อย่าลืมออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ เราจะมาฝึกสะกดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ O N E one หนึ่ง T W O two สอง T H R E E three สาม F O U R four สี่ F I V E five ห้า S I X six หก S E V E N seven เจ็ด E I G H T eight แปด N I N E nine เก้า And the last one เลขสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ T E N ten สิบ นักเรียนได้ฝึกออกเสียงตามคุณครูกันไหมเอ่ย ถ้านักเรียนฝึกออกเสียงตามคุณครู ครูเชื่อว่าวันนี้นักเรียนจะต้องทำงานที่ครูสั่งได้แน่นะคะ งานวันนี้มีสองอย่าง งานแรกให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมานะคะ เขียนวันที่ตามที่ครูขึ้นให้บนจอเลย เขียนคำสั่งให้นักเรียนเขียนคำศัพท์คำอ่านและความหมายตัวเลขหนึ่งถึงสิบลงสมุดนะคะ ถ้านักเรียนมองไม่เห็น นักเรียนสามารถดูในใบงานที่ครูให้ไปได้เลยนะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเรียนเลขที่ให้ชัดเจนด้วยนะคะ และต่อไปงานที่สองนะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอ อ่านตัวเลขหนึ่งถึงสิบภาษาอังกฤษ พร้อมความหมาย บอกชื่อนามสกุลชั้นเรียนและเลขที่ของตัวเองให้ชัดเจนนะคะ และส่งคลิปวิดีโอได้ในไลน์กลุ่มห้องของตนเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืม ฝึกอ่านฝึกท่องตัวเลขหนึ่งถึงสิบกันบ่อยๆนะคะ เพื่อการจดจำที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ See you again next time. Goodbye.